ตลาดน้ำขวัญเรียมสร้างขึ้นจากตำนานรักแผลเก่าที่มีประวัติยาวนานคู่กับคลองแสนแสบ เอกลักษณ์ของที่นี่คือการอนุรักษ์ประเพณีการทำบุญตักบาตรของบ้านริมน้ำเพื่อย้อนภาพอดีตวิถีชีวิตให้ลูกหลานได้สัมผัส เสน่ห์อีกอย่างของตลาดน้ำแห่งนี้คือมัคคุเทศก์น้อยที่คอยแนะนำนักท่องเที่ยวให้รู้จักสถานที่ต่างๆ ด้วยความน่ารักในวัยเด็กของน้องแบมและเพื่อนๆ ทำให้นักท่องเที่ยวหลงเสน่ห์ตลาดน้ำขวัญเรียมแห่งนี้ได้ไม่ยาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวรรยาศรีสวัสดิ์ ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ ตอนนี้หนูทำงานมัคคุเทศก์น้อยอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียม ทำประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทำตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ที่หนูได้มาทำงานตรงนี้เพราะว่าคุณลุงชวลิตได้ให้โอกาสชมรมมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือ ได้มาทำงานที่ตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ
มัคคุเทศก์ยุวชนรุ่นที่ 1 ถือเป็นความสำเร็จของเขตมีนบุรี ที่สนับสนุนเยาวชนให้กล้าคิด กล้าแสดงออก และทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม การคัดเลือกเริ่มจากการฝึกอบรมการเป็นมัคคุเทศก์ในห้องเรียน และส่งตัวแทนมาแข่งขันในการคัดเลือกมัคคุเทศก์ยุวชนรุ่นที่ 1 อย่างไม่กำหนดชั้นเรียน และน้องแบมสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 มัคคุเทศก์ยุวชนรุ่นที่ 1
หนูรู้สึกภูมิใจที่พอทำงานเสร็จแล้วได้ยินเสียงปรบมือจากผู้ที่มาร่องเรือค่ะ หนูได้รายได้วันละ 300 บาท และยังมีผู้โดยสารให้อีกต่างหากค่ะ
ก็รู้สึกน้องเขาเก่งนะได้ที่ได้รู้จักกับเกี่ยวกับพวกสถานที่ในท้องถิ่นที่น้องเขาอยู่นะ ก็อยากให้เด็กไทยทั่วไปอ่ะได้เอาน้องเขาเป็นตัวอย่าง
อยากให้ทุกคนเอาตัวอย่างกับน้องที่เป็นมัคคุเทศก์ในเรือลำนี้ได้นำไปใช้หรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในวันข้างหน้าได้
รู้สึกดี ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อยากฝากเด็กๆรุ่นใหม่ให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
หนูอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ที่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถด้านใด ให้แสดงความสามารถออกมา เหมือนกับหนูที่ทำตามความฝันของหนูค่ะ
ชีวิตมันสั้นมาก จะทำอะไรสักอย่างต้องคิดให้ดี อย่าเอาเวลาของชีวิตไปเสียให้กับเรื่องที่ไม่ใช่ความฝันของเรา